ผมมาอยู่ซอยนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ฮะแล้วก็น้ำท่วมปีสามแปดพอน้ำท่วมเสร็จผมก็เอ้ยเริ่มขายไก่เลยครับผมก็เริ่มตั้งแต่ปีสามแปด สองอ่าหนึ่งเก้าเก้าห้าตอนนั้นอ่ะ
อืม
หนึ่งเก้าเก้าห้าผมก็เริ่มขายเริ่มเข็นรถเข็น ตอนนั้นผมก็คิดว่าตอนนั้นรายการฝันที่เป็นจริงไตรภพเขาให้รถเข็น
อืม
ผมก็ไปซื้อรถเข็นมาคันหนึ่งที่บางบัวทองเจ็ดร้อยผมจำได้เลยผมก็
อืม
ซื้ออุปกรณ์อะไรตังทุนก็ไม่มี
ค่ะ
ก็เข็นขายทอดไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยในซอยเนี่ยไก่ทอดหาดใหญ่มันดังผมก็เขียนไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยแต่ที่จริงผมไม่ใช่ต้องการที่ว่าจะเอาแบรนด์หาดใหญ่ คือไก่สูตรของผมเอง
อืม
ผมก็ตั้งของผมเองผมก็เออให้มันมีชื่อว่าเออหาดใหญ่มันดังผมก็ เอาตกลงเอาตอนนั้นเอาไก่ทอดหาดใหญ่ สวัสดีครับผมนิพนธ์สุทธิการครับบังแอครับ ขายไก่ทอดหาดใหญ่ครับ บังแอไก่ทอด อยู่ที่ซอยท่าอิฐครับและก็อีก สาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดฐานเพชรตรงข้ามตลาดนกฮูกครับจังหวัดนนทบุรี บังจบช่างกลโรงงานบังบังจบช่างมาแล้วก็ ไปคุมโรงงานแต่เลด
ค่ะ
มีลูกน้องสี่ห้าสิบคนนะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็เราเงินเดือนสมัยนั้นเนี่ยหมื่นกว่าบาท แล้วก็ขับรถบริษัทแต่งตัวหล่อแต่ตังในกระเป๋าไม่มีมันเท่าแก่ผมรวยแต่ผมก็ได้แค่นั้นแปดโมงเช้าทำงานห้าโมงเลิกงานโหนรถเมล์อย่างนี้
ค่ะ
ซื้อแกงถุงสิบบาทใส่กระเป๋ามาถึงกินข้าวกับเมีย โอ้โหเมียบอกโทรหาโทรศัพท์ไม่มี หยอดตู้แหละว่าไอ หุงข้าวแล้วเอาเอาไข่ใส่ในหม้อข้าวด้วยไข่อะล้างใส่ในหม้อข้าว ก็มาถึงแกงแกงกับไข่ต้มนั่นแหละ ทุกวันทุกวันผมอยู่สองปีผมว่าโอ้มันไม่ดีขึ้นชีวิตบ้านก็ต้องเช่าอยู่เช่าห้องอยู่นะ ผมบอกผมลาออกดีกว่าผมมาทำขายไก่ทอดดีกว่า คือจุดเริ่มเริ่มต้นนะ
อืม
เลยก็มานั่งลงทุนขายไก่ทอดเกงยีนตัวหนึ่งเสื้อยืดสีขาวตัวหนึ่งเข็นรองเท้าผ้าใบนันยางคู่หนึ่งเข็น เข็นไปนี่ถนนมันลูกรังนะ เนี่ยในในในซอยมันไม่ราดยางเมื่อก่อน
อืม
คว่ำหมดน้ำมันความที่ว่าเรามาจากบ้านเช่า แล้วก็เราเทน้ำมันใส่กระทะเลยคือประสบการณ์ไม่มีก็เข็นใครเรียกกูก็ทอดตรงนั้นใครเรียกผมก็ทอดตรงนั้นเดี๋ยวใครเรียกที่เมื่อผมไม่เคยเรียก เข็นไปก็มาคว่ำหมดเลยวันนั้นโอ้โหมันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เราไม่รู้ที่จริงมาถึงมาจอดหน้าเพชรดานี้ก็ ทอดขายได้แล้ว ผมเป็นคนมุสลิม
อือฮึ
แล้วก็ที่ผมอยู่ต่างจังหวัดผมอยู่มันเป็นชุมชนมุสลิมเช้า
อืม
มุสลิมเนี่ยเขาคนทางใต้ส่วนมากเช้าถึงเขาจะกินน้ำชา
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวเหนียวไก่นี่คือเป็นอาหารหลักอ่าเป็นข้าวเหนียวไก่
เออ ค่ะ
อ่านี่คือเป็นเป็นอาหารหลักของเขาอ่ะนะ
ไก่ก็ไก่ทอดเหมือนกัน
ไก่ทอดไก่ทอดไก่อ่าส่วนมากจะเป็นไก่ทอดอ่านั่นเช้าถึงน้ำชา
อา อา
อ่าเนี่ยแล้วก็ส่วนมากมุสลิมจะเป็นอย่างนี้
จากวิถีที่คุ้นเคย
ครับ
มาสู่การทำให้เป็นธุรกิจ
ครับ
บังเอามาต่อยอด หรือเอา เอามาปรับให้มันเป็นสูตรเฉพาะของบังในรูป รูปแบบที่มันมีรสชาติเป็นยังไง หรือความโดดเด่นของไก่ทอด
คือคือเรามาปรับของเรานี่เพราะมาเรามาอยู่พื้นที่กรุงเทพอันนี้ที่ต่างจังหวัดเราก็มาปรับคนกรุงเทพเนี่ยเขากินรสแบบไหนรสชาติแบบไหนเขาไม่กินเผ็ดคนกรุงเทพเขากินรสจัดไม่ได้เขากินรสเผ็ดไม่ได้เราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับ
รสชาติไม่เหมือน
คนในในเมืองกรุงคนใน ภาคกลางเครื่องเทศมันต้องจัดจ้านอย่างนี้อันนี้เราก็ลดตรงนี้บางทีเขาไม่ชอบเครื่องเทศมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อา
อ่าเราก็ต้องมาดัดแปลงปรับปรุงให้มันเข้ากับ คนในที่เรา คนกรุงเทพเนี่ยเราพัฒนาไปเรื่อยเราคือสูตรที่บ้านนี่เขาทำแบบนี้เราก็พัฒนาจากที่บ้านมาพัฒนาเออให้ขึ้นมานี่เอ้ยตรงนี้ มันไม่ดีเราก็พัฒนาจากตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมาเราก็ได้เป็นสูตรของเรามา ครั้งแรกเลยผมนี่เริ่ม ซื้อไก่มาสามตัวผมก็มานั่งทำเองนั่งสับนั่งเป็นชิ้นขนาดนี้ปีกได้หกปีกไก่สามตัวมีหกปีก
ค่ะ
มีตีนขายตีนมันด้วยตีนมันหกตีนเครื่องในสามพวงนั่งขาย มานั่งทอดนั่งขายตอนนั้นราคามันชิ้นหนึ่งสิบห้าบาท
ค่ะ
ปัจจุบันชิ้นหนึ่งสี่สิบห้า
อืม ก็หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วมันต่างกันเพราะราคาไก่มันมัน
อา
ตามตลาด
ค่ะ
แล้วก็ขายขายก็ไม่หมดเฮ้ยเหลืออีกวันนี้ทุนยังไม่ได้เลยผมไม่เป็นไรเราต้องอดทน ผมก็ขายเหลือผมก็ไปให้คนก่อสร้างเขามาสร้างหมู่บ้านนะ ให้เขากินเพราะเราไปขายต่อไม่ได้พรุ่งนี้
อืม
นะ
อืม
ไม่ได้เราต้องแจกเขา
อืม
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ผมก็สู้ต่อไปตลาดมาทำใหม่อีก
อืม
ขายสองวันวันที่สามเว้ยขายหมดเว้ยอ่าขายหมดวันที่สามวันที่สี่ก็โอเคหมดเว้ยอ่า
<chuckles> เออ
วันที่ห้าเพิ่มสักตัวนี่อ่าเพิ่มเพิ่มขยับขึ้นไปเฮ้ยโอเค
อาเริ่มขยับ ค่ะ
อ่าเพราะเพิ่มทีละตัวทีละตัวเราเพิ่มไปเรื่อยนี่มันเป็นอย่างนี้นะหาดใหญ่นี่ก็มีหอมเจียว
มีอะไรบ้าง อา ๆ ๆ หอมเจียว เดี๋ยวพูดถึง
แต่ของบางนี่เอกลักษณ์บางนี่กระเทียมเจียว
อ้าว เป็นกระเทียมเหรอคะ?
บางจะ ฉีกแนวไปเลยของบางกระเทียมของบางนี่ก็กระเทียม
อา อา
ไม่มีหอมของบางนี่อ่า
เป็น เป็นไก่ทอด แล้วก็มีกระเทียมเจียว
แล้ว เจียวกระเทียมเจียวอ่า
อา อีกอันหนึ่งที่เด็ด ก็คือข้าวเหนียวใช่ไหม?
ข้าวเหนียวของบางนี่ข้าวเหนียวของบางนุ่ม
อา อืมก็เป็นสูตรเฉพาะของบังอีก
นุ่ม สูตรเฉพาะที่ร้านครับนุ่ม
อืม ก็แบบที่คนมุสลิมทาน
ใช่
อืม
ถูกต้องคือเราทำอะไรให้เป็นเอกลักษณ์ของเราทำให้มันเป็นแบรนด์ของเราอ่านี่
ค่ะ ครั้งแรกนี่เฉพาะไก่อย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เป็นไงพอเพิ่มตัวที่สี่ที่ห้ามันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับอย่างนั้นไหม หรือมันไปสะดุดอะไรตรงไหนไหม
ใช่ใช่ใช่ไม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 ่สะดุดบางนี้ไม่สะดุดนะ
อืม
ขึ้นไปเรื่อยคือเรา คือเรามันมันถนัดเรื่องทอดแล้ว
ค่ะ
การทอดเนี่ยโอเคเรื่องไก่โอเคเราถนัดไหมเฮ้ย เอาปลาดุกมาเสริมปลาดุกทอดขมิ้น
อ่ะ อ่า
เออ ตอนนี้ปลาดุกทอดขมิ้น โอเคมาแรงตอน
ไก่ทอดบังแอเนี่ยเรามีจุดเด่นจุดที่มันแตกต่างจากไก่ทอดหาดใหญ่เขายังไงมันถึงทำให้ครองใจลูกค้าในตอนนั้นได้
เอ๊ะฮะ คือเราเราเราเน้นเราเน้นคุณภาพ
ค่ะ
นะเราเน้นคุณภาพเราต้องใส่ใจ
อืม
ฮะเราต้องใส่ใจเรากินแบบไหนลูกค้าต้องกินแบบนั้น
ค่ะ
ฮะนี่คือสำคัญเลย
อืม
ฮะถ้าเรากินไม่ได้ลูกค้าก็กินไม่ได้นะของที่เราเราทอดแล้วเราต้องขายหมด
อืม
ไม่ใช่เอามาทอดอีกพรุ่งนี้มันไม่ใช่
หมายความว่าต้องสดใหม่วันต่อวัน
โอ้ถ้าถูกต้องต้อง
อ๋อ
แล้วไก่ที่ต้องใช้หมักนี่เป็นไก่สดไม่ใช่ไก่แช่
ค่ะ
อ่าหนึ่ง
อืม
มันเนื้อมันไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าคนกินไก่จะรู้ว่าอันนี้ไก่แช่มาไก่ฟีดมาอ่ามันมันต่างกัน
อืม
ราคามันจะสูงแต่ มากเขาไม่ทำเพราะว่าต้นทุนมันสูง
ค่ะ
เขาต้องการกำไรเยอะอ่า
อืม
นี่มันเป็นอย่างนี้ แจ้งเกิดในซอยท่าอิฐนี่แหละ
ซอยนี้เลย
ในซอยท่าอิฐนี่หมายความว่า ต้องรู้จักร้านไก่ทอดบางแอนะ
แสดงว่าบางตะเวนขายมาหมดแล้วก่อนหน้านี้
ครับในซอยนี้แหละมันก็ต้องเข้ามาในซอยท่าอิฐนี่ถ้าว่าไม่ได้กินไก่บางแอนี่มันมาไม่ถึงท่าอิฐนะ
น่า <laughs> มันมีความเป็นของดีของไทย
ใช่คือถามปั๊บรู้จักร้านไก่บางแอ ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ต้องโอเคต้องรู้จักอ่าไม่รู้จักหน้าก็ร้านไก่อ๋อร้านบางแอรู้จักอ่า
อ่า อ่า แค่พูดถึงชื่อคนที่ถ้าอยู่ในย่านนี้ก็จะรู้
ครับ อ่า เอาง่ายๆสมมติว่ามาไม่ถูกรถเมล์สายที่แปดนี่บอกคนขับรถเมล์ว่าจอดหน้าร้านบางแอทุกคันมันต้องจอดให้เพราะรถเมล์เขามาซื้อประจำกับ
<laughs>
จอดซื้อหกเก้าอ่าเขารู้
อ่า ขนาดนั่งรถเมล์ถามรถเมล์ยังรู้
รู้รถจอดให้หน้าร้านเลยเพราะรถเมล์ลงมาซื้อไก่ด้วย
มันถูกทางแล้ว
ว่าใช่
ที่เราเลือกมาทางนี้
อืม ใช่ถูกต้องมันถูกทางแล้ว
อ๋อ อืม
คือเราเราไม่มองทางอื่นแล้วเราคิดตอนนี้แล้วก็หนึ่งโทรศัพท์ไม่มีผมลงทุนซื้อโทรศัพท์มือถือของซีเมนเครื่อง สองหมื่นหกพันตังก็ไม่มีนะเออแพงมากโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวเบอร์โทรก็ไม่ได้โชว์เนี่ยแค่นั้นอ่ะ
แพงช่วงนั้น ค่ะ
ผมก็ทำถุงหิ้ว
อ่า
อ่าอ่าให้มีเบอร์โทรด้วย
อ๋อ
นี่คือเป็นสื่อที่ดีครับอ่า
ลูกค้าหิ้วไปอย่างน้อย
ครับ หิ้วไปมันโทรมาถึงไปส่ง
เออ
ส่งฟรีด้วยเออโหซื้อไก่ชิ้นเดียวสิบบาทผมยังขับรถไปส่งผมนี่ดำ
แสดงว่าเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองผ่านถุงหูหิ้วเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
ตั้งแต่ปีไหน
ไป
เป็นการโปรโมทไปในตัวอ่า
โบบท ประมาณ ยี่สิบปีที่แล้ว
ก็มีโลโก้เป็นเป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยมีเบอร์โทรมีชื่อร้าน
มีมีโลโก้แล้วโลโก้แล้ว มี มีชื่อร้าน
อ่า
แต่ว่ามันยังไม่ได้จดเป็นบริษัทไม่ได้จดเป็นไอลิขสิทธิ์อะไรไม่จดทุกวันมันจดหมดแล้ว
ค่ะ อ่า ตอนนั้นคิดอะไรอยู่คือต้องการให้คนได้โทรกลับมาหรือ
จะให้เราต้องการคือโฆษณาสินค้าเราว่าเฮ้ยมันกินแล้วมันโดนเฮ้ยมึงซื้อที่ไหนวะโทรเลยเบอร์นี้
อ่า
โอ้โหมันมันมันประทับใจอ่ะ
อ่า
คือมันคุ้มค่าที่เราซื้อโทรศัพท์อ่ะสองหมื่นหกอ่ะโอ้โหมันแหม
อ่า ไว้รับโทรศัพท์ลูกค้าอย่างเดียว
ไว้รับลูกค้าอย่างเดียวเลยโทรศัพท์นี่นอนกลางคืนพระไม่ได้คือคือรอลูกค้า พกดีมากว่าต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าผมมีโทรศัพท์นะตอนนั้นแหม
ยุคนั้นมันโก้นะ
โง่แหมไม่ใช่
อ่า
ซ่อนไว้ไม่ต้องให้เขาเห็นด้วยว่าโอ้ยบางแงนี่มีโทรศัพท์นะ
แสดงว่ากิจการก็ดี ลงทุนซื้อมือถือราคาแพงในยุคนั้น เพื่อมารอรับลูกค้าจะโทรเข้ามา
ครับ ลูกค้าใช่
จากที่เราโปรโมทผ่านสื่อที่เราผลิตขึ้นมาเองก็คือถุงที่ใส่ไก่เนี่ย
ถุงนี่แหละ ลงทุนถุงก็แพงด้วยตอนนั้นค่าพิมพ์ค่าบล็อกเนี่ยตังก็ไม่มีแต่ต้องลงทุน
อ่า
นี่ มันมันคือเราต้องลงทุนอ่ะคือต้องต้องสู้อ่ะต้องไปหน้าเข้าใจป่ะนี่
อ่า อ่า
อืม
ช่วงนั้นรายได้มันขนาดไหนบ้างที่มันมันเห็นภาพที่ชัดแล้วต่อเดือนต่อต่ออะไรมันเป็นยังไงหนูอยากเห็นการเติบโต
อ่า อ่า อ๋อช่วงนั้นมันก็ได้มันดีกว่าทำงานบริษัท
อ่า
อ่าบริษัทนี้ได้วันหนึ่งอ่าประมาณสี่ร้อยอ่าสมมติว่าอ่าเดือนหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งพันสมัยนั้นนะคิดดูดิเออเราก็ได้วันนี้ได้ห้าร้อยเออสมัยนั้นมันเยอะแล้วอ่าเนี่ยได้ห้าร้อยครับเราก็เก็บเก็บแฟนเขาคนเก็บเขาเก็บเลยวันนี้ค่าน้ำค่าไฟเขาใส่กระปุกไว้
อ่า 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 ค่ะ
อ่าก็ครับรถยนต์ก็ไม่มี
อืม
จะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งเดี๋ยว
อืม
อันยังไม่คิดก่อนเอาตรงนี้ก่อนให้มันนะครับพอเราขายมันขายดีทุกวันทุกวันคือลูกค้าตอบรับอ่ะโห
ค่ะ
กำลังผลิตก็มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม
จากตัวเป็นสองจากสองสามเราเพิ่มทีละตัวเราเพิ่มทีละนิดเราเราไปเพิ่มทีเดียวไม่ได้
อืม
อ่า
ยุคที่เป็นถุงตอนนั้นมากี่ตัวต่อวันละ
อ่าตอนนั้น เราขายประมาณก็โอเคประมาณสัก สามสามสิบสี่สิบตัวตอนนั้นอ่ะอืม
โอ้ อืม
อ่ะสามสิบสี่สิบตัวก็ร้อยกว่าชิ้นเองมันสมัยนั้นแรกแรกเริ่มนะ
ค่ะ
อ่า
แต่ก็หมดทุกวัน
หมดทุกวันใช่แล้วก็ตอนนั้นไอ้วัตถุดิบก็ราคาไม่แพงถูก
อืม
กำไรมันจะดีหน่อย
อืม
อ่าตอนนั้นนะค่าขนส่งน้ำอะไรมันมันจะไม่แพง
ค่ะ
อ่า มันสู้เดี๋ยวทุกวันนี้ไม่ได้ทุกวันนี้มันต้นทุนมันสูง ผมคิดว่าโอเคผม ผมไม่ไม่ไม่ขายสูตรเพราะว่าคือหนึ่งเราเรา ไม่ได้ คิดไปไกลถึงขนาดว่า สูตรผมนี่ต้องไปนู่นไปนี่แมวผมไม่คิดถึงนั้นผมถือว่าโอเคชีวิตผมก็ ไม่ได้ลำบากไม่เป็นไรครอบครัวก็อยู่ไม่ได้ลำบากลูก ทำได้เขาให้ทำผมให้สูตรลูกผมได้
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเขารักเขาก็ทำไม่รักเขาไม่เป็นไร
อ่า อ่า
นี่
คือมันจะหมดไปพร้อมเรา
คือ
ถ้าลูกไม่ทำก็เรื่องของลูก
อ่า อ่าลูกของลูกอ่าแต่
อ่า เราไม่ได้คิดว่า เอ้ย มันจะต้องอยู่ต่อ มันจะต้อง
ไม่ไม่ไม่
ไปทั่วโลกเราเราไม่
ไม่ไม่ไม่ไอ้นั้นอยู่ที่ลูกถ้าลูกจะทำได้
อ่า อืม
อืมเรามีเราเราเราเขียนไว้ให้ลูก
อ่า
อ่าแต่ว่าเราไม่ขาย
เราก็มีเหตุผลของเราในการที่จะไม่ไม่ได้เผยแพร่ตรงนี้ไป
ใช่มีผลใช่ใช่ ผมก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ไปนั่นไงคือเราเราเราเก็บไว้คนเดียวเราเราบอกตรงๆว่าเราไม่อยากแม้แต่เพื่อนอะไรมาขอเนี่ยจริงๆไม่ได้เรากินดีกว่ามามีอะไรให้ช่วยช่วยได้ดีกว่า
อืม
อย่าเอาเลยเราคุยดีๆจริงๆนะ
อืม
เพราะผมหวงมากผมทุกอย่างนี่เราต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพ
อืม อืม
คนเราถ้าไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพนี่ผมบอกมันไม่เจริญ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้มันเป็นรูปแบบของบริษัทไหม
เป็นบริษัทผมจด
ชื่อ ชื่อก็ชื่อตามนี้เลยเหรอ
ชื่อบางแอหนึ่งเก้าเก้าห้า
อ๋อ เป็นชื่อบริษัทแล้วเป็นชื่อแบรนด์ด้วย
Company Limited อ่ามีชื่อแบรนด์ด้วยแล้วก็จดลิขสิทธิ์บางแอนี่คือไก่ทอดหาดใหญ่ใครทำได้แต่โลโก้บางแอขึ้นไม่ได้
อ่า ถ้าคนนึกถึงไก่ทอดหาดใหญ่
นะ
บังลองเดาซิว่าหนูจะคาดหวังเรื่องอะไรบ้างอะ
อ่าไก่ทอดอ่าไก่กับข้าวเหนียว
อ่า
ไอ้นี่คือคู่กันเลยข้าวเหนียวข้าวเหนียวนุ่ม
อ่า อ่าไก่เป็นไง
อ่า หนังกรอบเนื้อนุ่ม
หนังกรอบเนื้อนุ่ม
ข้าวเหนียวนิ่มอ่านี่
อ่านี่คือครบ ครบเครื่องของเขาเลย
ถูกต้อง
ส่วนรสชาตินี่ก็ของใครของมันของบางแอก็เป็นสูตรของบางแอ
ถูกต้อง ครับใช่
อืม
แล้วบางไงไม่เหมือนใครการันตีได้ไปหามาเลยไม่เหมือนของใคร
เอาไก่ทอดหาดใหญ่เจ้าดังๆมาเทียบกัน
มาเทียบกันได้เลย
ลูกค้าแยกได้เลย
แยกได้เลยครับ
ว่าของใครของใคร
ครับ
อ่า จะไม่มีทางไป
ไม่มีทางเหมือนของผมผมการันตีได้อ่าผมการันตีได้เลยไม่เหมือนแน่
อืม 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 อืม
อ่า
เพราะไม่เหมือนถึงอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบเก้าปี
ถึงจากวันนั้นถึงวันนี้ยี่สิบเก้าปี
นี่ ครับ ยี่สิบเก้าปียี่สิบเก้าปีเต็มอืม
สินค้ามีอะไรบ้างตอนนี้แตกแขนงเป็น
เออเป็น
ไก่เป็น
เป็นตอนนี้ก็เออมันไก่มันมีทุกอย่าง
ค่ะ
อ่าชิ้นส่วนไก่มีทุกอย่างตอนนี้มันมีเพิ่มมาเป็นปลาดุก
อืม
ปลาดุกทอดขมิ้น
อืม
เออมาห้าหกปีแล้วหกปีอ่าใช่
ค่ะ ราคาเป็นยังไง
ราคาก็
ไก่จากสิบห้าบาทใช่ไหมยุคแรก
สิบห้าบาท
โอ้
ยุคนั้นสิบห้าบาทตอนนี้สี่ห้า
ค่ะ อ่า ตอนนี้วัตถุดิบโน่นนี่นั่นก็เปลี่ยนตามกาลเวลาปัจจุบันนี้มันก็มีบริการ
ใช่
เดลิเวอรี่ โน่นนี่นั่นของเราเข้าระบบไหม
ครับมีครบหมด เข้าระบบหมดเลยครับเข้าระบบหมดครับ
อ่า เพื่อให้ลูกค้าทั้งใกล้ทั้งไกลก็ได้ชิมกัน
ครับ ได้กินหมดครับอืม
อืม ใน ในสมัยก่อนนู้นบังก็มีส่งด้วยใช่ไหมหนู
มีส่งบางคนส่งเอง
หนูได้ยิน อ๋อ ไปส่งเองด้วย
บางส่งเองและฟรีด้วยไม่คิดค่าส่งบางนี่ดำหมดเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์นี่วันๆนี่หน้าดำหมด
ไปส่งเสร็จก็มาทอดไก่
มาอ่าทอดไก่เดี๋ยวไปส่งใครสั่งก็ไปส่งบางทีให้หลานบางทีว่างเออขับไปส่ง เดี๋ยวมันเอารถไปชนบ้างโอ้โหมัน เนี่ยเราอยากได้ตังค์ลูกค้าอยากได้เงินของเขาเราก็ต้องบริการเขา
เออ
ไม่ได้บริการสำคัญ
เออมันเจอปัญหาหรือสะดุดอะไรบ้างไหมในตลอดเส้นทางไม่ใช่ว่าดีมาตลอด
ใช่ ตลอดเส้นทางบางแงเป็นคนเป็นคนที่ โชคดี
อืม
มันมันมีแต่มันไม่ไม่เยอะมันหวัดนก หวัดนกเราก็
เออช่วงนั้น
อะหวัดนกผมก็
คนไม่กินไก่คนแหงไก่
ไม่กินไก่ผมขายไม่ได้ขายได้ชิ้นเดียวไม่มีใครกินผมทำไก่ไว้
เออ
ผมก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสผมก็ขายข้าวแกง
โอ้โฮ
แกงปักใต้ขายดีมากเลย
เออไม่กินไก่ใช่ไหมไปเปลี่ยนไปทำแกงเลย
ขาย อะ อะทำแกงขายอาหารแกงปักใต้นะ
ค่ะ
ขายดีมากเราทำมาเป็นระยะสั้นๆเพราะว่าพอวันนกพรรษาแล้วโอเคขายดีเหมือนเดิม
กลับมาขายไก่ก็ลูกค้าก็ตอบรับ
อ่า นี่ ใช่ใช่เพราะว่าหลักเราขายไก่อยู่แล้วเออนี่
อ่า แล้วช่วงโควิดล่ะ
โควิดนี่ถ้าพูดถึงผมนี่มันตรงข้ามเลยผมขายดีมากมากเลยดีมากมาก
ดีเลยเหรอ โอ้โฮ
คือถ้าดีนะโอเคนี่ดีมากมาก
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าไม่ออกจากบ้าน
อา
โทรสั่งอย่างเดียวเลย
เออ
สั่งอย่างเดียวเลยโอ้โห
เข้าทางเลย
วันวันนี่ ส่งกันโหจริงๆนะมันเป็นโอกาสของผมเลย
ที่หนูไปแวะนั่นก็คือถือว่าเป็นร้านที่เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลย
เป็นร้านแรกเลยที่เริ่มอยู่กับที่
อ่า นั่นแหละ ครับ
ไม่ต้องแบบเข็นรถแล้ว
อ่าครับนี่ร้านร้านร้าน head office เลยแหละสำนักงานใหญ่อยู่นี่แหละ
สำนักงานใหญ่เลยนะ <laughs> ดูเรียบๆแต่ยอดขายก็แอบเพียบ
นะ อ่าใช่ คือเราอย่าไปฟู่ฟ้าไม่ได้
อ่า
นะ
อ่า
ร้านหนึ่งเราเน้นหนึ่งต้องความสะอาดนู่น quality service อ่า
อ่า
ไม่ได้เราต้องมี vision ของเราสาขาที่ตลาดฐานเพชรเนี่ยลูกลูกสาวเขาเขาอยากจะเปิดเออบอกแล้วแต่ไอ้นั้นอ่ะคือเขาถ้าเขาชอบเขาอยากดำเนินการต่อเขาแล้วแต่เขาให้เราอยู่เบื้องหลังเราก็ แค่เป็นที่ปรึกษาให้เขา
หมายความว่ามีธุรเอ่อมีทายาทที่จะสืบทอดธุรกิจแล้วอ่าเริ่มเริ่มเริ่มมีคนที่จะรับช่วงแล้ว
อ่ะ ใช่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  อ่าใช่ใช่อ่าใช่คือเพราะว่าถ้าเขาไม่งั้นเขาจะรับช่วงไปได้แต่เขาลองดูก็แล้วอันนั้นเรื่องของเขาอ่าอ่าเรานี่ถ้าเป็นต้นไม้เราเรารากแก้วเราขวางลึกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเรารากแก้วคือทุกวันนี่คนนี้กินหยุดไปห้าวันคนโน้นมาเข้าลูกค้าสมาชิกมันก็วันหนึ่งประมาณเท่าเดิมมันไม่สูงมันไม่ต่ำกว่านี้มันจะอยู่ระดับนี้
ค่ะ อ่า
รายได้เราก็โอเคท่านี้มันจะเสมอ
อ่า
คือช่วงนี้ช่วงนี้นะนี่ช่วงปัจจุบันนะนี่การค้าขายนี่ตอนนี้เงียบไปหมดเลยนะแต่เรามันยังคงที่
อืม
นะจ๊ะโอเคลดไปสักหน่อยไม่เป็นไร
อืม
แต่ลูกค้าเรามันมันมันฐานมันกว้าง
ค่ะ
อ่าเราอยู่ได้แต่ถ้าว่ามาเกิดใหม่นี่ยากไม่ต่อให้อะไรเลยลูกค้าไม่ได้สัมผัสไม่รู้เขาต้องลองกูไม่กล้าลองอีก
อืม
คือคือคือเราไม่มีฐานเข้าใจว่า
ค่ะ
ต่อให้อร่อยก็ไม่มีฐานนี่มันยาก
ใช่การเริ่มต้นใหม่มันยากสำหรับแต่ละธุรกิจเนี่ยกว่าจะเป็นตัวตนขึ้นมาได้
เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งเนี่ยอ่า อ่า ถูกต้อง ลูกสาวไปเปิดนี่ถ้าเขา เขาไปนับสิบเอ็ดเลยถ้าเขานับหนึ่งเขาขายไม่ได้หรอกเขาไม่รู้จักเออตอนนี้ออเดอร์เขาก็มีเมื่อวานออเดอร์เขาก็มีนะเขาเขาลูกค้ากินแล้วก็กลับมาอีก
อืม
เราประทับใจตรงนั้น เราสังเกตได้ลูกค้ากินแล้วกลับมาอีกอ๋อคนนี้กลับอ๋อเราต้องโดนอ่าเราต้องคิดอย่างนั้นไม่ใช่ขายอย่างเดียวไม่รู้ลูกค้าคนไหนไม่รู้จำไม่ได้เราต้องสังเกตคนนี้อ๋อมาซื้ออ๋อพี่คนนี้วันนั้นมาซื้ออ่านี่เรา
แสดงว่าบังแอค่อนข้างอินกับอาชีพนี้ คือจะรู้สึกใจฟูทุกครั้งที่
ใช่ใช่ ถูกต้องมัน
ที่เห็น feedback ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำ
เนี่ย ถูกต้องเราต้องใส่ใจลูกค้าเราต้องจำวันนี้อ๋อนี่ลูกค้าเราคนนี้เดินในห้างเขาทักเราโอ้ครับพี่สวัสดีครับบางทีเราลูกค้าเยอะเราจำไม่ได้ครับสวัสดีพี่สวัสดีคือเราต้อง take care ลูกค้าไม่ได้เขา ไม่มีลูกค้าเราก็ อยู่ไม่ได้ต้องขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ
ที่เขาเขา ให้ให้ให้ริสกีบังให้ให้โอกาสบัง
ค่ะ
ได้ขายไก่ทอดนี่บังต้องนึกถึงพระเจ้า
อืม
เราต้องต้องต้องระลึกถึงพระเจ้าตลอดเนี่ยบังก็ต้องไป
ค่ะ
ไปทำฮัจญ์เพราะเราเพราะว่าพระเจ้าให้ตังเราแล้วให้ให้เราประสบผลสำเร็จเราต้องไปตอบแทนพระเจ้า
เงินอะไรนะคะบัง เงินฮาลาลอะไรนะ
เงินฮาลาลมาเงินสะอาด
อ่า
มันไม่ใช่เงินสีเทา
ค่ะ
อ่าเข้าใจว่านี่คือมุสลิมนี่สำคัญที่สุดเงินฮาลาล
ค่ะ
อาหารฮาลาลอาหารที่สะอาดฮาลาลเนี่ยเข้าใจ
ก็คือเราจะมีโอกาสไปใช้ชีวิตในหลังจากเนี้ยที่ที่ได้จาก
เออ เงินสะอาด
ความอุตสาหะตรงนี้ของเราอ่า
ความอุตสาหะของเรานี่แหละมันได้บุญ
แล้วก็ไปทำพิธีกรรมที่เราก็ภูมิใจในความเป็น
นะ เออใช่ นะ
ชาวชาวชาวมุสลิม
ชาวมุสลิม
อืม